สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้นัดมีรถนะครับเข้าใหม่นะครับมารีวิวการทำงานนะครับให้ FC ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับเป็นรถไถขนาดกลางรุ่น L นะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถขนาด 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับระบบเกียร์เป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับเป็น shuttle ข้างตัวนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น 3 สูบ Direct Injection ครับไปน้องก้าวรีวิวการทำงานครับตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับรถจดทะเบียนปี 54 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนจดทะเบียนปี 54 นะครับราคา 295,000 บาทครับ 295,000 บาทนะครับทีนี้ก็จะทดสอบนะครับ ไดค้างไดค้างปิดสวิตช์กุญแจหน่อย ทดสอบระบบนะครับทดสอบระบบการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้น้องก้าวบิดสวิตช์กุญแจค้างครับ2นะครับ3นะครับ เครื่องเกียร์เงียบนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับใบดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผาน 6 ตาช้างนะครับรหัสผานนะครับเป็น DH226E Heavy Plus นะครับเป็นผานหนักนะครับเวทคัดท้าย 3 ลูกนะครับตัวนี้ท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ รถสวยๆนะครับตัวนี้มีการปรับสภาพทำสีใหม่รอบคันนะครับตรวจเช็คนะครับระบบนะครับไฟนะครับระบบต่างๆนะครับให้พร้อมใช้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เราจะแถมท่อซิ่งนะครับให้อีก1ใบนะครับท่อซิ่งเราแถมให้อีก1ใบนะครับตัวนี้นะครับสภาพนี้แถมท่อซิ่งให้อีก1ใบนะครับ 295,000 บาทนะครับเครื่องแน่นๆนะครับดูควันแทบไม่มีเลยนะครับนี่ตอนดันกลับมานะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับ36แรงนะครับเป็นตัว DT นะครับเป็นเสากลมนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ สวยมากๆครับยางนี่ก็อยู่ในราวๆประมาณ 90% นะครับหน้าหลังนะครับเป็นยางคู่กับตัวรถนะครับแป๊บไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวชนต่อนะครับเพื่อดูระบบคลัตช์นะครับแล้วก็ดูระบบ four wheel แล้วเราก็จะมาพาชมสภาพรอบคันนะครับตัวนี้นะครับ แน่นๆนะครับระบบใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัยนะครับสังเกตน้องก้าวนะครับพวงมาลัยมือเดียวนะครับพวงมาลัยเบานะครับตัวนี้นะครับเกียร์เข้าง่ายนะครับเข้าข้างตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับ36แรงม้า นะครับท่านใดสนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับที่ 0918611191 นะครับ มาดูชุดท้ายนะครับ ปั่นเลย โอเค ดึงไม่ออกนะครับเอา อันดึงเพลาท้ายไอ้นะ ผานนะครับผานใบเต็มนะครับใบสวยนะครับทั้ง5ลูกนะครับ เป็นผานพรวน5ใบนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่ารหัสผานเป็น 226E นะครับลูกค้าเดิมน่าจะขยายป้องมานะครับ เพลาท้ายนะครับเต็ม นะครับ PTO เต็มนะครับหูช้างนะครับสวยๆนะครับไม่สึกนะครับแขนหลังชุดท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้ง5ตัวนะครับตัวนี้นะครับเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับล้างเครื่องมือให้ครบนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะยกล้อหน่อยครับ คานหน้าเช็คเรียบร้อยนะครับเช็คลูกปืนล้อหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าใบดันดินเต็มนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับเก็บงานทำสีแล้วสวยๆนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับ เครื่องดีน้ำต้องวนนะครับไม่ดันออกนะครับ อันนี้นะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับไม่มีไอออกไม่จามออกนะครับวิธีดูรถนะครับ เรารันให้มันร้อนๆนะครับแล้วเราถึงมาเปิดนะครับถ้าร้านไหนเปิดก่อนตอนสตาร์ทนะครับแสดงว่า เครื่องยังไม่ร้อนนะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าหลวมหรือไม่หลวมนะครับอันนี้คือเครื่องแน่นนะครับเครื่องแน่นๆนะครับ mark เครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ36ตัวนี้นะครับเป็น L3608 ตัว DT เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับราคา 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ขอบพระคุณนะครับในการติดตามและรับชมครับฝากไว้ด้วยสำหรับ36แรงคันนี้ครับ